สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ แรนดอมที่ชื่อว่า เมื่อเขาเห็นคุณกับคนใหม่ เขารู้สึกยังไง นะ เมื่อเขาเห็นคุณกับคนใหม่ เขารู้สึกยังไงนะคะ งั้นมาขอเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ตัวคุณเป็นยังไง ว่าตรงกับ energy ของไพ่ในวันนี้หรือเปล่านะคะ Seven of Pentacles, Page of Wands แล้วก็ Wheel of Fortune ในตอนนี้เบนมองว่าคุณทำอะไรของคุณเอง คุณกำลัง เหมือนว่ากับคนใหม่ที่คุณกำลังคบหาดูใจอยู่อ่ะ คุณกำลังดูว่าเขาและคุณน่ะนะคะ จะไปกันได้ยังไงนะ เหมือนตอนนี้คุณกับคนใหม่คงจะ มีการพูดคุยมีการเริ่มต้นอะไรค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ในตอนนี้ตัวคุณก็เหมือนค่อยๆดูไปว่าเขากับคุณน่ะ จะเป็นยังไงนะ คุณก็รู้สึกดีกับคนคนใหม่ที่คุณคบอยู่ในตอนนี้ แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันคือโชคชะตาพาให้คุณน่ะมาเจอเขาคนนี้นะคะนะ กับคนใหม่เริ่มต้นใหม่ มันก็จะรู้สึกดี แต่ว่าก็ให้ดูเหมือนคุณก็ค่อยๆดูไปก่อนแหละว่า เขาและคุณจะเป็นยังไง แต่เรามาถามถึงคนเก่าดีกว่า ว่าเวลาที่คนเก่าอ่ะ คนที่คุณเคยคบอ่ะ เขาเห็นคุณน่ะกับคนใหม่ เขารู้สึกยังไง อยากจะรู้ <laughs> มีอารมณ์ยังไงเมื่อเขาเห็นคุณนะกับคนใหม่ เดท <laughs> Eight of Cups <laughs> Oh my god 3ดาบ Nine of Wands Oops it is. แล้วก็ The Hangman นะคะ โอเค คนคนนี้นะ เวลาเขาเห็นคุณกับคนใหม่เนี่ย เบนมองว่าตัวเขาเองอะ <laughs> เหมือนคิดว่า เฮ้ย ฉันกับเธอมันจบไปแล้วเหรอ มันจบไปแล้วจริงๆเหรอ นะ มันจบไปแล้วเหรอ แบบว่า แบบคุณเลือกหันหลังให้เขาแล้ว คุณเลือกเดินออกจากความรักนี้แล้ว คุณเริ่ม move on ได้แล้วจริงๆเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เสียใจอะเสียใจว่าทำไมนะมันถึงแบบ คุณถึง move on ไปได้เร็วนะคะ move on ไปได้เร็วนะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาจบกันมาไม่นาน แต่คุณ move on ไปได้เร็วเหลือเกิน เขาเสียใจ เขาอะบางทีเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากที่จะพยายาม นะคะ พยายามให้มากกว่านี้ อยากจะทำอะไรให้คุณมากกว่านี้ แต่เขารู้ว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ในตอนนี้ นะ ก็เป็น The Hangman ติดอยู่ตรงนี้ ไม่มี action ทั้งๆที่อยากจะทำ แต่ก็เลือกที่จะไม่ทำ เลือกที่จะแบบ นอนติดเตียง นอนคิด อยู่กับบ้านนั่งคิด ไปอย่างนั้นเรื่อยๆนะคะ แต่รู้สึกเสียใจและเสียดายที่คุณเดินออกไปจากชีวิตเขา กับเรื่องราวที่มันจบขึ้นระหว่างคุณกับเขานะ เสียใจมาก อยากจะแก้ไข อยากจะทำอะไรแต่ นิ่งค่ะ ยังไม่ทำอะไรตอนนี้นะคะ ก็แค่ได้แต่ดูคุณกับเขาคนใหม่นั้นนะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ตามชมกันวันนี้ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ